สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้สิพาขึ้นเขา แต่ว่าตอนนี้ให้เบิ่ง <laughs> ควันก่อนค่ะพี่น้อง ควันอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ไป ขึ้นเขากันค่ะ มื้อนี้ เขาหลังบ้านนี่ล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่น้อง เสียงนกน้อยฮ้องหลายๆ ค่ะพี่น้อง จักสิได้ยินกันบ่บุเนาะค่ะ พู้น ใบไม้ก็พอเปลี่ยนสีแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่ย่างเลยไป แวะเบิ่งอันเลาะนี่จักหน่อยก่อนนะพี่น้อง เบิ่งดูเป็นจั่งใดแน่ นำหมู่นี่ เอ้า พ้อแล้วค่ะ พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อเห็ดมันปูค่ะ หักขาไว้ เอ้า เต้นอยู่ คือกบ นี่ เต้นอยู่ปานกบค่ะ อุ้ย เหี่ย อ้าว ใส่ตาค่ะ ค้อนตามานำคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เอา รออีกจักหน่อยก่อนค่ะ รออีกจักหน่อย มีอีกบ่เนาะ รอนี่ มันได้กลิ่นฝนแล้วมันเริ่มสิออกแล้วติ เห็ดนี่ก็ได้ ทางนี้มาทางนี้มีบ่พี่น้องเบิ่งดู นี่ คือเป็นสีฮกๆ แม่นบ่น้อนั่น เอ้า ยุงกะตอม โอ้ แม่นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าแฮ่งรู้สึกว่าเฒ่าแล้ว นั่น โอ้ มาบ่ทัน นี่ก็คือกัน มันถืกฝนแล้วมันก็เลยขึ้นราค่ะ พุ้น กอหนึ่งเลยค่ะ นี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ บ่ทันเห็นอีกดอก อ้าว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อค่ะ เอ้า แม่นบ่น้อบัดนี้ ทางนี้ แม่นบ่น้อน่ะเนาะ โอ้ บ่แม่นดอกค่ะ หมากพายโคน อ๋อ หมากพายโคนค่ะ นี่ เห็นเหลียวมาแต่ไกลๆ นึกว่าแม่น บ่แม่น อ้าว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งต่อพี่น้อง นี่ก็แม่น แต่ว่าแฮ่งเฒ่าแล้วค่ะ นี่ เทิงถืกฝน เทิงขึ้นรา เทิงเฒ่า มันบ่แม่นเห็ดมันปูเนาะค่ะ สายไม้ของกิ่งไม้ มันบ่แม่นเห็ดมันปู ไปซะนะ เลาะต่อค่ะ อุ้ย พ้อดอกนี่ซ่อนอยู่ในหลืบอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ พุ้น อยู่ในหลืบอยู่ค่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง สิเอาได้บ่พี่น้อง นั่น งามเทิง อุ้ย เห็นบ่ นี่ โอ้ ดอกนี่งามอยู่ค่ะ ซื่นๆ อยู่ อยู่ในหลืบอยู่แม่ อยู่ในโพรงค่ะ มีอีกบ่เนาะ รอนี่ คือเกิดอยู่อันดอกเดียวเนาะบัดนี้ เบิ่ง เบิ่งต่อค่ะ เบิ่งต่อ มีอีกบ่ อ้าว ดอกนี้ก็ใส่ตาไว้ สามดอกแล้วค่ะ กับก้อนหน้านี้อีกดอกหนึ่ง เอาไปตืมกันไว้ค่ะ ว่าไปแล้วมันก็เที่ยวเกิดให้เรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูก็ได้ค่ะ อันนี้บ่ทันได้แม่น golden chanterelle เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังเป็นอันแบบเก่าอยู่ค่ะ ยังบ่แม่นอัน golden chanterelle ปานใดเนาะค่ะเนาะ ถ้า golden chanterelle นั่นน่ะ มันสิดอกใหญ่ๆเหลืองๆดอกค่ะ อันนี้ยังดอกน้อยๆอยู่ จูลี่จำชื่อเฉพาะมันบ่ได้ดอกค่ะ เห็ดมันปูช่วงนี้ โอ้ แล้วเบิ่งดอกนี้ เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ อันนี้สิแม่น golden chanterelle อยู่ค่ะนี่ นี่ นี่ อ้าว พ้ออีหลีบัดนี้ ไปๆมาๆพ้ออีหลีค่ะ golden chanterelle นี่ สองสามดอกอยู่นำกันค่ะ หักขามันไว้แน่จักหน่อย ให้มันได้เกิดอีก นั่น ดอกนี้อยู่ใต้ขอน เห็นบ่ค่อยชัดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ้าว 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 ดอกใหญ่แท้เทิง อ้าว อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว พุ้นก็อีกดอกหนึ่ง อ้าว ใส่ตา นั่นก็อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ บ่แม่นดอกหนึ่งละ เป็นจุ่มเลยค่ะ นั่น สวยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันค่ะพี่น้อง เอา เก็บ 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 สนะ เก็บ อุ้ย พลอยหลายค่ะ อุ้ย ขาหัก เก็บบ่ได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เน่าแล้ว ขาเน่าแล้วค่ะนี่ เอา หักไว้ส่ำนั่นล่ะค่ะ ขามันเน่าเนาะค่ะเนาะ กรอบกรอบ โอ้ สดดีหลายค่ะ เอา โชคหมานแล้วมื้อนี้ นึกว่าสิบ่หมาน ซุมนั่นขามันเอาไว้หั่นล่ะค่ะ มาเอาดอกนี้บัดนี้ อวยมาเอาดอกนี้ค่ะ อวยมาเอาดอกนี้ ดอกใต้ขอนวังนึงนี่ พู้น ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ค่ะ ดังกุดวันหนึ่ง เอ้า ย่างกายมา เกือบแม่นเหยียบเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ดัดสิให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เอาดอกนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่เพิ่นเอิ้น golden chanterelle เด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ มันสิบ่คือกันเด้อค่ะ อ้าว หักขามันไว้ นี่ มันค่อยไปล้างไปเช็ดอยู่บ้านค่ะพี่น้อง เก็บก่อน นั่นพี่น้อง โอ้ มื้อนี้โชคดีพุ้น ย่างกายมา เกือบแม่นเหยียบค่ะ โอ้ โชคดีบ่เหยียบพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นั่น โอ้ย สวย พุ้นก็อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่นี่เป็นดงเลยค่ะ อุ้ย เอา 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 ใส่ตา ใส่ตา นี่ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ กรอบดีดี นั่น พุ้นก็อีกดอกหนึ่ง เกือบแม่นเหยียบค่ะ เกือบแม่นเหยียบ นั่น นี่มีตอน้อยๆ นำดอกหนึ่ง พี่กับน้องอยู่นำกัน นี่ เบิ่งค่ะ มีบ่น้อบัดนี้ โอ้ ได้หลายเติบ นั่น ป่าค่ะพี่น้อง โอ้ จุ่มนี้ได้หลายเติบค่ะ ได้หลายเติบจุ่มนี้ มีบ่น้อทางพุ้นน่ะ มีอีกบ่น้อ ทางนั้น เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจูลี่ส่องแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวโพด เอา นี่ดอกหนึ่ง อยู่นำกัน อยู่เลาะๆ กันนี่ นั่น สงสัยสิเหยียบ เบิ่งทรงอะพี่น้อง เหยียบอีหลี แนวมันบ่เห็นค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เหยียบจนมุ่น โอ้โห เหยียบจนมุ่นแฮะ ปาดติโถ มันเหลียวบ่เห็นเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ นี่ นั่น ต้องแนมดีๆ ค่ะ แนมดีๆ พ้อจุหนึ่งอิ่มเลยค่ะพี่น้อง จุบักใหญ่อยู่ คุ้มเลยค่ะ โอ้โห นี่ก็เหยียบ <laughs> เหยียบจนมุ่นอีกละค่ะ โอ้ย มันบ่เห็น มันบ่เห็นค่ะพี่น้อง มันบ่เห็น ปาด มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาบ่ได้ซ้ำค่ะ เสียดายแท้เนาะบัดนี้ เอามานำหยังเนาะ ขานี่พี่น้อง ตัดถิ่มซะเป็นหยังนี่เหรอ ปาดติโถ มุ่นออยออยู่นี่ แต่เสียดาย โอ้ ขึ้นใหม่เด้อ เอา ปล่อยให้เขาขึ้นใหม่ซะพี่น้อง มันเละหลาย มันเละหลาย มันเอาบ่ได้เลยค่ะ แม่นบ่ เหลียวเข้าไปหั่นนะ ป่ามันฮกเนาะพี่น้อง มันเลยเหลียวบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาไปเอามาพ้ออีหลี Golden Chanterelle ค่ะ นี่ ดอกมันสิใหญ่ๆ ดอกค่ะ ดอกมันสิใหญ่ๆ มันสิบ่แคะแกนคือจั่งที่จูลี่เก็บให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเอิ้น Golden Chanterelle ค่ะ ว่าไปแล้วมื้อนี้แล้วแลงอยู่ค่ะพี่น้อง ได้หม้อบักใหญ่ดอกนี่ พู้นน่ะ อย่างสวยเลยค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แล้วสละสนะ เนาะค่ะเนาะ คันซั่นกะคลิปนี้กะสิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พอละค่ะพี่น้อง แล้วแลงละมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งค่อยมาหาใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ไปพ้อจุ่มเดียว คุ้มค่าเลยค่ะพี่น้อง จุ่มเดียวแล้วแลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปลงบ้านค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย